จะเป็นยังไงเมื่อ Marvel จะรีเซ็ตจักรวาลใหม่ สืบเนื่องจากวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ Kevin Feige ประธานของ Marvel Studio เนี่ยมีการประกาศว่าหลังจากจบ Avengers Secret War จะเป็นการรีเซ็ตไทม์ไลน์ใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นการรีบูตจักรวาล MCU ไปในตัวด้วยนะครับ เป็นการเริ่มต้นกันใหม่จัดระเบียบไทม์ไลน์ให้มันเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยพอมันมีประเด็นที่ Kevin Feige ออกมาประกาศแบบนี้เนี่ยมันน่าเอามาคิดต่อ น่าเอาลองมาวิเคราะห์กันครับว่ารีเซ็ตที่ Kevin Feige พูดถึงเนี่ยเขาหมายถึงรีเซ็ตแบบไหนรีเซ็ตแบบโละทิ้งหมดเริ่มต้นกันใหม่เลยไหมแบบที่ DC ทำกับซูเปอร์แมนที่มาเริ่มต้นใหม่ที่ซูเปอร์แมนหรือว่า 2 จริงๆแล้วเนี่ยโครงเรื่องหลักๆเนี่ยเขาอาจจะยังมีความเชื่อมโยงกับจักรวาลเก่าอยู่เรื่องราวเก่าๆอยู่เพียงแต่ว่าฮีโร่ส่วนใหญ่เนี่ยถูกโละทิ้งไปเกือบหมดแล้วและผู้คนจดจำพวกเขาในฐานะประวัติศาสตร์เฉยๆแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการเล่าเรื่องราวของฮีโร่ใหม่ๆที่ไม่ต้องไปผูกโยงกับเรื่องราวเก่าๆแล้วเพียงแต่ว่ายังเปิดทางให้ฮีโร่เก่าๆเนี่ยกลับมาได้อยู่นะครับหรือ 3 ครับเป็นการรีเซ็ตจักรวาลแบบว่าเริ่มต้นกันใหม่ก็จริงแต่ว่ามีการหยิบใช้ตัวละครบางตัวครับให้เหลือรอดในจักรวาลใหม่ยกตัวอย่างเช่น Fantastic Four หรือว่าพวก Deadpool อะไรพวกนี้ครับให้ยังมีตัวตนในจักรวาลใหม่แต่ว่าผู้คนไม่เคยรู้จักเขามาก่อนมาเริ่มต้นเล่ากันใหม่ตั้งเรื่องราวใหม่เปิดโอกาสให้ฮีโร่ที่ยังเพิ่งเปิดตัวมาเพิ่งเข้า MCU อย่าง Deadpool หรือว่า Fantastic Four เนี่ยได้ไปต่อในขณะเดียวกันเหล่าฮีโร่เก่าๆที่เป็นตำนานอย่าง Iron Man อย่างกัปตันอเมริกาก็อาจจะถือว่าไม่เคยมีตัวตนในจักรวาลนี้และก็อาจจะมีนักแสดงหน้าใหม่ๆมารับบทเหล่านี้ในอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับทุกคนคิดว่าแนวทางไหนที่มันน่าจะเป็นแนวทางในการรีเซ็ตจักรวาลของ MCU ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่โดยส่วนตัวของผมผมคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกแนวทางไว้ในใจชัดเจนอาจจะมีไกด์ไว้ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยผมคิดว่าเขารอดู feedback จากภาพยนตร์หลังจากนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Fantastic Four First Step Spider-Man Brand New Day รวมถึง Avenger ทั้ง2ภาคครับผมว่าภาพยนตร์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินว่าสรุปแล้วเขาจะรีเซ็ตจักรวาลแบบไหนถ้าหนังเรื่องใหม่ๆสร้างตัวละครใหม่ๆที่เป็นที่จดจำได้และแฟนๆรักเนี่ยผมคิดว่ายังไงเขาก็ไม่รีเซ็ตแบบเริ่มจากศูนย์แน่นอนครับแต่ถ้าภาพยนตร์ที่กำลังจะฉายเหล่านี้เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ความนิยมอาจจะลดลงเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าเขาอาจจะรีเซ็ตจากศูนย์ไปเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเท่าที่ดูจากกระแสของ Fantastic Four First Step ที่ฉายให้สื่อต่างประเทศดูเนี่ยรีวิวออกมาดีมากครับดีกว่าตอน Thunderbolt อีกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงเขาก็จะเก็บ Fantastic Four เอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นการ soft reboot ที่ reboot เสร็จแล้ว Fantastic Four มาอยู่ในจักรวาลหลักหรือว่า reboot จักรวาลหลักใหม่ทั้งหมดแต่ว่าอย่าลืมว่า Fantastic Four เนี่ยเขาอยู่คนละจักรวาลตั้งแต่แรกครับเขาอาจจะกลับไปอยู่จักรวาลของเขาแล้วก็มีเรื่องราวของเขาใหม่แล้วค่อยมารวมกันทีหลังก็ยังได้เลย ผมคิดว่ายังไงเนี่ยถ้าใครเป็นแฟนของ Fantastic Four นะผมว่าไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ครับยังไง Fantastic Four น่าจะยังอยู่แน่ๆล่ะรวมถึง Deadpool ครับ Deadpool ยังขายได้ยาวๆผมคิดว่าตัวบ้าๆบอๆอย่าง Deadpool เนี่ยมันทะลุไปไหนก็ได้อยู่แล้วครับไม่น่าเป็นห่วงเหมือนกันผมคิดว่ามันจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ไอ้ที่ไปแน่ๆแล้วก็ไปแน่นอนเลยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเหล่า X-Men ของ Fox ครับที่ถึงแม้ว่าใน Avengers Doomsday เนี่ยมีประกาศมาว่าเขาจะใช้วัตถุดิบเหล่านี้มาเล่าใหม่เนาะมาร่วมศึกในการต่อสู้กับ Doomsday ในครั้งนี้ด้วยแต่ว่ายังไงหลังจาก Avengers Doomsday แล้วก็ Secret War เนี่ย Marvel ต้องการจะสร้าง X-Men ของตัวเองครับต้องการจะสร้าง X-Men ในจักรวาลหลักของตนเองแล้วก็ผมคิดว่าเขาน่าจะสร้างมาพร้อมๆกับ Avengers ที่เป็นกลุ่มใหม่ด้วยสร้างมาพร้อมๆกันเลยเพื่อความ make sense มากขึ้นไม่ใช่อยู่ๆก็โผล่มาเนาะแล้วก็ถ้าจะใช้วัตถุดิบเก่าของ Fox ไปเลยมันก็จะไม่แก้ปัญหาที่ Marvel กำลังเผชิญอยู่ครับที่คนจะต้องกลับไปดูหนังเก่าๆมาใหม่เนี่ยถ้างั้นการรีเซ็ตจักรวาลของ Marvel Studio เนี่ยการรีเซ็ตของ MCU มันก็จะไม่เป็นผลอยู่ดีครับถ้าจะรีเซ็ตแล้วรีเซ็ตเหล่า Avenger แล้วก็ต้องรีเซ็ตเหล่า X-Men ด้วยซึ่ง X-Men เนี่ย Marvel Studio ไม่ได้สร้างมาเองแต่แรกอยู่แล้วยังไงโดนโละแน่ๆนะครับสำหรับความคิดผมอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะไปเหมือนกันก็คือ Spider-Man ครับ Spider-Man เนี่ยพอถึง Brand New Day มันก็จะเป็นภาคที่4แล้วผมว่ามีความเป็นไปได้สูงทีเดียวที่ Spider-Man เองก็จะถูกเล่าใหม่อาจจะถูก recast ใหม่นะครับอันนี้เดาไว้เฉยๆนะแต่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงทีเดียวเพราะว่าเหมือนเริ่มสัมผัสได้ว่าคนจะเริ่มเบื่อทอมฮอลแลนด์แล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจริงๆมันมีข่าวที่ Kevin Feige ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวละครอย่างกัปตันอเมริกาและก็ไอรอนแมนด้วยนะครับที่ Kevin Feige ให้สัมภาษณ์ว่ายังไงสุดท้ายแล้วพวก cast ในตำนานเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องถูก recast ให้มารับเล่นโดยนักแสดงใหม่ๆครับซึ่งอันนี้มันก็ตามที่ Kevin Feige พูดนั่นแหละครับแต่ผมคิดว่าเขาพูดถึงในอนาคตอันไกลเลยแหละผมคิดว่าเขาอาจจะหมายถึงการรีเซ็ตจักรวาลใหม่เริ่มจากศูนย์ในอนาคตข้างหน้านู่นเลยนะครับหรือไม่ก็อย่างที่บอกว่ารีเซ็ตแบบกึ่งๆฮีโร่บางตัวอาจจะไม่เคยมีตัวตนมาก่อนแต่ว่ามันก็จะต้องเว้นไปนานนะครับกว่าที่จะเอาตัวละครในตำนานเหล่านี้กลับมาได้ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากครับไม่ว่าจะเป็นการเอาคนเก่ากลับมารับบทเดิมเลยหรือว่าเป็นการ recast คนใหม่เข้ามาเล่นเป็นตัวละครที่เคยเป็นตำนานมาก่อนยากทั้งหมดครับเพราะว่าคนติดภาพตัวละครเก่าไปแล้วและนอกจากติดภาพตัวละครเก่าไปแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าการปิดจบเรื่องราวของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันสวยงามไปแล้วครับไม่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีกระแสต่อต้านอยู่ดีครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าพอเอากลับมาแล้วก็จะทำมันได้ดีขนาดไหนจะกลบกระแสที่มีการต่อต้านได้มากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองแต่โดนต่อต้านไหมโดนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนก็ตามและทุกคนล่ะครับคิดว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยหลังจากมีการจบของ Avengers Secret War ไปเนี่ยการ reboot จักรวาลที่ว่านี้มันจะเป็นการ reboot แบบไหนหรือว่าจะมีการเก็บตัวละครตัวไหนไว้บ้างหรือว่าจะมีการโละตัวละครตัวไหนเนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับและสำหรับข้อมูลและก็ความคิดเห็นของเราในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้มาคุยกันสั้นๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ